นี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมจิ้มมิเตอร์แล้วมันก็จะขึ้นเป็นค่าบวก 375 โวลต์นะครับนี่คือเราจิ้มถูกขั้วแล้วสีแดงเป็นบวกสีดำเป็นลบเราก็จะรู้แล้วว่าขาไหนเป็นบวกขาไหนเป็นลบนะครับสวัสดีครับมิรักแฟนเพจdpromppowerengineering ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยเกิดจาก feedback ช่างแอร์ช่างไฟแล้วก็พี่ๆที่ซื้อกล่อง DC Link จากเราไปนะครับโดยที่ไม่ได้เอาแอร์ amena แอร์ tasaki ไปด้วยนะครับไปติดตั้งร่วมกับแอร์เดิมของพี่ๆนะครับที่เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์และปัญหาที่เจอส่วนใหญ่คือหาจุดต่อ DC bus ไม่เป็นนะครับว่าแอร์ของเขาแอร์ของพี่เนี่ยจุด DC bus อยู่ตรงไหนวิธีการหาอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับมาดูชุดสาธิตที่เราติดตั้งอยู่ที่หน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีหา DC bus หาอย่างไรนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการแกะนะครับฝาเครื่องของพัดลมคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์ยี่ห้อ amena นะครับพอเราเปิดฝาขึ้นมามันก็จะมีกล่องพลาสติกสีดำตรงนี้เราก็เปิดเพื่อดูลาย footprint แล้วก็จำได้เลยนะครับแต่แอร์บางยี่ห้อบอร์ดอินเวอร์เตอร์อาจจะหักหลบข้างในอยู่อย่างนี้นะครับหรือว่ากลับด้านเราก็ต้องแกะออกมาเพื่อบัดกรีนะครับเราต้องให้ได้ลาย footprint แบบนี้ก่อนแล้วเราก็จะหาว่าจุดไหนเป็นจุดต่อ DC bus นะครับแรกเริ่มนะครับเราหาให้เจอก่อนเลยว่า capa นะครับ capacitor อยู่ตรงไหนของบริเวณบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับสังเกตง่ายๆนะครับค่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมแบบนี้นะครับเรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็น capa นะครับที่เป็นเขียนวงกลมแบบนี้คือ capa ต่อมาจะมาเล่าถึงปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอนะครับคือเราหา capa เจอแล้วแหละแต่เราไม่รู้ว่าขาไหนเป็นขั้วบวกขาไหนเป็นขั้วลบนะครับแต่ถ้าเป็น Air Inverter สมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับเขาจะมีเขียนขั้วบอกให้หมดเลยเห็นไหมครับมีเขียนบวกนะครับตรงนี้มีเขียนบวกนะครับแล้วเขาก็มีเขียนลบบอกให้เลยอันนี้ก็จะง่ายหน่อยเราไม่ต้องวัดไฟนะครับแต่บางยี่ห้อมันไม่มีเขียนเราจะหาอย่างไรนะครับเราต้องมีมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับที่สามารถวัดย่าน DC กระแสตรงได้ครับเราก็ปรับเป็นย่านโวลต์นะครับกระแสตรงเดี๋ยวเราก็มาวัดขากันเลยนะครับแรกเริ่มนะครับเราก็จิ้มไปเลยเราไม่รู้ว่าขาไหนเป็นบวกขาไหนเป็นลบนะครับเราก็วัดไปก่อนนะครับสมมุตินะครับผมจิ้มตรงนี้นะครับที่ขาของ capa นะครับแล้วขาลบของ capa ตัวนี้ตอนนี้เราวัดโวลต์ได้375โวลต์นะครับเรารู้ว่า DC bus เดิมของ แอร์อยู่ที่ประมาณ375โวลต์แต่พี่เห็นสัญลักษณ์ทางซ้ายมือไหมครับมันขึ้นเป็นสัญลักษณ์ลบหมายความว่าตอนนี้เราจิ้มสลับขั้วกันอยู่เราเอามิเตอร์สายสีแดงที่เป็นบวกเนี่ยดูที่บอร์ดข้างล่างนะครับสายสีแดงที่เป็นบวกไปจิ้มขานี้แต่มันเป็นลบนะครับสายสีดำที่เป็นลบไปจิ้มขา capa ที่เป็นบวกมันเลยทำให้โชว์แสดงค่าเป็นลบนั่นเองทีนี้เราก็รู้แล้วว่าขานี้เป็นลบขานี้เป็นบวกนะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับ สายมิเตอร์นะครับให้ถูกนะครับ สีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบนะครับ เราก็จิ้มไปเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมจิ้มมิเตอร์แล้วก็จะขึ้นเป็นค่าบวก 375 โวลต์นะครับ นี่คือเราจิ้มถูกขั้วแล้ว สีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบ เราก็จะรู้แล้วว่าขาไหนเป็นบวกขาไหนเป็นลบนะครับ ครับผม ทีนี้เราก็รู้คร่าวๆแล้วว่าวิธีการหาจุด DC bus ของแอร์หาอย่างไรนะครับ หาขา capa ให้เจอ แล้วเราก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดเลยว่าขาไหนเป็นบวกขาไหนเป็นลบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเคสตัวอย่างแอร์หลากหลายยี่ห้อนะครับที่พี่ๆช่างซื้อจากทางเราไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพขึ้นมาให้ดูเลย มาเริ่มที่แอร์ตัวแรกนะครับ แอร์ตัวแรกนี้จะเป็นแอร์ยี่ห้อ TCL นะครับ เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ เราเปิดฝาบอร์ดขึ้นมานะครับ แกะกล่องสีดำก็จะเจอลาย footprint เลย พี่สังเกตเห็นสัญลักษณ์วงกลมไหมครับ มันจะมีรูป capa อยู่นะครับ และยี่ห้อนี้จะมีข้อดีคือเขามีเขียนสัญลักษณ์บวกสัญลักษณ์ลบมาให้เลย เราก็สามารถจ้ำเข้าที่จุดนี้ได้เลยนะครับสำหรับ TCL นะครับ ไปดูอีกเคสตัวอย่างหนึ่งนะครับ เคสตัวอย่างที่เป็นยี่ห้อ Air Haier นะครับ ตัวนี้แกะพัดลมร้อนออกมาอันนี้จะยากหน่อย เพราะว่าบอร์ดมันหักหลบอยู่ข้างในนะครับ ต้องใช้ช่างชำนาญการนิดนึง ดึงบอร์ดออกมาแล้วไปหา footprint นะครับพลิกด้านนะครับ ก็จะเจอลาย footprint นะครับ สังเกตมีสัญลักษณ์วงกลมเหมือนกันเห็นไหมครับ เป็นขั้ว2ขั้วนะครับ ตัวนี้จะมี capa 2ลูกนะครับ ที่จะจ้ำลูกไหนก็ได้นะครับ เหมือนเดิมใช้มัลติมิเตอร์วัดเลย เพราะอันนี้ไม่มีเขียนบวก ไม่มีเขียนลบนะครับ เราก็เอามัลติมิเตอร์มาจ้ำเช็คว่าขาไหนเป็นบวกเป็นลบ ดูค่า DC bus แรงดันเท่าไหร่ แล้วเราก็ตั้งค่าโวลต์ไม่ให้เกินตามคลิปเก่าๆที่ผมสอนนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึง อันนี้ช่างอิเล็กแนะนำสอนผมมานะครับ ในวงจร footprint นะครับ มันจะมีสีขาวเขียนทึบๆอยู่ ตรงนี้มันจะบอกว่าขาฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ นี่ก็เป็นวิธีสังเกตง่ายๆอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับแอร์ยี่ห้อ Haier นะครับ ต่อไปไปดูเคสตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ยี่ห้อฮิตาชินะครับ ตัวนี้แอร์ยี่ห้อฮิตาชิเปิดฝาพัดลมคอยร้อนออกมาก็จะเจอกล่องบอร์ดอินเวอร์เตอร์อยู่ภายในแบบนี้นะครับ เราไปหาเลยว่า capa อยู่ตรงไหนนะครับ อย่างอันนี้แอร์ยี่ห้อนี้เก่าหน่อยนะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ capa ไม่มีรูปวงกลมบอกตรงไหน capa อยู่บริเวณไหนนะครับ เราก็ให้ทางลูกค้านะครับพลิกด้านบอร์ดให้เราดูหน่อยว่า capa มันอยู่ตรงไหน เราเห็นแล้วว่ามันอยู่ทางมุมซ้ายบนนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ลาย footprint นะครับ เราก็จะเห็นขา capa นะครับ อยู่ทางมุมซ้ายบนนั่นเอง จะเป็น2ขั้วเราเหมือนเดิม อันนี้ไม่มีเขียนบอกเลยบวกลบ เราก็เอามัลติมิเตอร์ไปจิ้มวัดค่านั่นเอง เราก็จะรู้แล้วว่าอันไหนเป็นขาบวกขาลบ รู้ค่า DC bus โวลต์เดิมของแอร์เท่าไหร่ ตั้งแรงดันให้สูงกว่าประมาณ 10 โวลต์หรือ 5 โวลต์ก็พอ หลังจากนั้นเราก็สามารถแปลงแอร์อินเวอร์เตอร์ธรรมดากลายเป็นแอร์โซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวนะครับ แนะนำการหาจุดต่อ DC bus สำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ สังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นแอร์ยี่ห้อ amena tasaki หรือแอร์ยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ สามารถจ้ำ DC bus ได้หมดขอแค่เราหาจุดต่อ DC bus ให้เป็น สังเกตง่ายๆหาขา capa ให้เจอ แล้วเราก็เช็คขั้วให้ถูกว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วไหนเป็นขั้วลบ แล้วเราก็จ้ำเข้าไป วัด DC บัสเดิมว่าแรงดันมาเท่าไหร่ ปรับแรงดันของ DC Link ตัวนี้ให้สูงกว่าประมาณ 5 โวลต์หรือ 10 โวลต์ก็สามารถแปลงแอร์อินเวอร์เตอร์ธรรมดาของพี่ให้กลายเป็นแอร์โซลาร์เซลล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากสำหรับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดมีข้อมูลแลกเปลี่ยนอยากสอบถามต่างๆนะครับ สามารถติดต่อมาที่ช่องทางติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ